กองหน้าตัวใหม่เมืองทอง คว้าอดีตหอกลาลีกา ธนวัฒน์ลุ้นคืนสนามเร็วขึ้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ยูนิปอน นะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดเตรียมคว้าตัวนะครับ ศูนย์หน้าตัวใหม่ อดีตทีมชาติเซอร์เบีย นั่นก็คือสเตฟานเชโปวิช เป็นพี่ชายแท้ๆของทางด้านมาโกเชโปวิช อดีตนักเตะบุรีรัมย์นะครับ โดยสื่อหลายสำนักเนี่ยก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันแล้วแหละ ว่าน่าจะเป็นคนนี้นะครับ ก็อย่างเช่นเพจพี่ต้องซุย พี่เจคิดไซโค้งเนี่ยก็เขาน่าจะรายงานแล้วนะ เท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็จากที่ผมดูโปรไฟล์คร่าวๆเนี่ยเฮ้ยไม่ธรรมดานะ ดูอย่างทีมที่เคยเล่นนะครับ อายุ สามสิบสาม นะครับ ปีนี้ ปีที่แล้วเล่นอยู่กับบริสเบนรอนะครับ ทีมในลีกออสเตรเลีย เมืองทองก็เคยเจอนะใน เอ เอฟ ซี Champions League ก็อดีตทีมที่เคยเล่นเนี่ยก็ประมาณเนี้ยนะครับ เอาจริงๆก็หลายทีมก็อาจจะไม่ใช่ทีมใหญ่นะ แต่ก็เป็นทีมดังนะในยุโรปอะในลีกดังของยุโรปเลยแหละ เนี่ยอย่างทีมซามโดเรีย คลับบูช หรือแม้กระทั่งเนี่ยสปอร์ติ้งกีคอน ลาลิก้านะครับ สปอร์ติ้งกีคอนเนี่ย กลาสโกเซลติก เกตาเฟ่ก็ลาลิก้านะ เนี่ยอย่างมาลาก้าก็ลาลิก้า หลายทีมนะไปหลายทีมถือว่าโปรไฟล์โอเคเลย ปีล่าสุดก็อยู่กับทางบริสเบนรอนะครับ แต่ดูจากสถิติการยิงประตูเนี่ย เอาตรง น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ เฮ้ยแต่จริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะคือด้วยสถิติประตูที่มันน้อยเนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยลงสิบนัดยิงหนึ่งประตูอะผมว่าด้วยความที่เขาลงสนามน้อยด้วยแหละเนี่ยอย่างอันเนี้ยลงสี่สิบนัดยิงสิบประตู ก็ถือว่าไม่ได้ดีไม่ได้แย่ มาลาก้าลงสิบสามยิงสาม อย่างดูตอนอยู่เนี่ยอดีตเก่าๆก็เคยยิงยิงเยอะเหมือนกันครับนี่อย่างปีสองพันสิบสาม สองพันสิบสี่เนี่ยปีนี้น่าจะลาลิก้าหรือไม่ก็น่าจะเซกุนด้านะครับ ลงสามสิบเก้ายิงยี่สิบสาม ถือว่าเยอะนะ ผมว่าโปรไฟล์ไม่ได้แย่นะ หลายคนอาจจะเป็นห่วงแบบด้านโปรไฟล์อะแล้วก็เคยติดทีมชาติเซอร์เบียด้วยครับแปดนัด ยิงหนึ่งประตู ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเก่งหรือเปล่านะ ว่าจะของจริงหรือเปล่า ถ้าเทียบจากโปรไฟล์อะคือถ้าถามสไตล์เนี่ยผมไปดูสไตล์คร่าวๆมา ผมว่าถ้าใครเทียบกับเฮนรี่อานิเย่เนี่ย คือมันก็จะออกแนวนั้นแหละ ออกมาจากแบบโซนยุโรป ไม่ใช่โซนอเมริกาใต้อย่างบราซิลเนี่ยที่แม่งแบบชงเองกินเองได้นะครับ อย่างพวกแดเล่ดิโอโก้อะไรพวกเนี้ย แต่นี่มันคือเซอร์เบียยุโรปอะก็คือประเทศของมาริโอเลยอะมาริโอเขาเกิดที่เซอร์เบียนะครับเท่าที่ผมจำได้ สไตล์ก็คือกองหน้าสไตล์ยุโรปอะสไตล์ยุโรปทั่วไป ถ้าเทียบกับเฮนรี่อานิเย เอาจริงผมรู้สึกว่าอาจจะดีกว่าอานิเยก็ได้นะ ผมว่าอานิเยเขาเป็นนักเตะที่ยิงบอลแรงยิงบอลหนัก จะรอดูนะครับว่าจะเปิดตัวตอนไหนอาจจะเป็นคนนี้หรือเปล่า แต่กระแสข่าวเนี่ยค่อนข้างแรง ผมว่าก็ไม่น่าจะหลุดจากคนนี้ไปนะครับ ก็รอดูว่าจะเปิดตัวตอนไหน เมืองทองจะทำการเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปครับ ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับ กองกลางดีกรีทีมชาติไทยที่เมืองทองเพิ่งคว้าตัวหลังจากหมดสัญญากับทางเลสเตอร์ซิตี้ โดยล่าสุดนะครับจากภาพการฝึกซ้อมของเพจ Official เมืองทองเนี่ยได้มีโอกาสเห็นนะครับว่าทางธนวัฒน์เนี่ย ได้สวมสตั๊ดเนี่ยซ้อมกับลูกบอลแล้วนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมคาดว่าการได้สวมสตั๊ดผมว่าน่าจะไม่มีอาการบาดเจ็บแล้วนะ เพียงแต่มันเป็นกระบวนการแบบ rehab หรือ recovery ใน step ที่แบบใกล้จะคืนสนามแล้วนะครับ แต่ผมว่าเมืองทองก็ไม่น่าจะเร่งเท่าไหร่นะครับ ทางด้านธนวัฒน์เนี่ยเพราะเพราะอย่างที่หลายคนทราบเขาเพิ่งเจ็บซ้ำมานะครับ ตอนอยู่เลสเตอร์ ผมว่าให้เวลาเจ้าตัวหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะ เพราะว่ามีโอกาสเมื่อที่แฟนเมืองทองเนี่ยจะได้เห็น ว่าที่เบอร์สิบคนนี้ลงสนามเร็วกว่ากำหนดนะครับ ก็เป็นไปได้นะ เนี่ยอย่างคลิปซ้อมก็ ซ้อมกับลูกบอลแล้วนะครับ สวมสตั๊ดแล้วขอบคุณภาพจากเมืองทองยูไนเต็ด Official ด้วยนะครับ ก็สวมสตั๊ดแล้วนะครับ ก็สำหรับข่าววันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ